โอเคค่ะ ว่าจะไม่ยุ่งแล้วนะคะ เกี่ยวกับแพลตฟอร์มของคุณ เอ วาย เค พี นะคะ แต่ว่าอยากจะออกมาเตือนทุกๆคนอีกรอบนึงนะคะ ว่า Facebook มีแค่เฟซเดียว TikTok เดียว YouTube เดียวนะคะ ทางเราไม่มีการเปิดประมูลพระเครื่อง หรือเปิดให้จองวัตถุมงคลใดๆนะคะ ชื่อบัญชีมีชื่อเดียว ชื่อนายสมชายเหรียญเงินนะคะ เอ่อ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ ห้า ห้า หก หนึ่ง สี่ นะคะ ที่เหลือนอกนั้นไม่ใช่ทางเราเลยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาผลประโยชน์ตัวเองด้วยเช็คให้ดีก่อนโอน เช็คให้ดีก่อนที่จะซื้อขายกับใคร เพราะ เพราะว่า เอ่อ เรา เรา เราพยายามตามไล่ล่าคน เอ่อ คนที่เขาคอยมาก๊อปเราตลอดเงี้ยไม่ไหว แจ้งความก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่ว่ามันจะผุดขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้ อยากให้ทุกคนแบบว่า save ตัวเองด้วยนิดนึง ส่วนเรื่องคอมเมนต์ใครก็ตามที่แบบมาคอมเมนต์ว่า เออเนี่ย เอ๋อะหลอกลวง เอ๋โกงเงินนู่นนี่นั่น ตอนนี้กำลังเก็บรวบรวมหลักฐานนะคะ เพราะว่าถ้ามันเยอะมากๆเนี่ย เอ่อ หมิ่นประมาทต้องเข้า เพราะว่าเราเสียหายมากนะคะ เพราะว่าทั้งๆที่ออกมาเตือนแล้วอะไรหลายๆอย่างก็แล้วนะคะ ส่วน เอ่อ เรื่อง เรื่องคนที่แบบบอกว่าหนูกับคุณเอ๋เป็น เอ่อ พูดแบบหยาบๆ เป็นแบบว่าเป็นผัวเมียกันอะไรแบบเนี้ย ถ้าอันนี้ก็เก็บหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไม่ยอมเหมือนกันนะคะ เสื่อมเสียนะคะ เพราะฉะนั้นหนูไม่เกี่ยวออกบางครั้งออกมาปกป้อง เพราะว่าออกมาเตือนด้วยว่าเป็นเฟซปลอม เป็น เป็นนู่นเป็นนี่ เพราะฉะนั้นไม่ใช่การ ไม่ใช่การออกมาปกป้องผัวนะคะ คนละส่วนกัน แล้วก็ไม่เคย ไม่ได้มีอะไรยุ่งเกี่ยวกันนะคะ เป็นพ่อลูกกันค่ะ อยากจะออกมาเตือนประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนระวังตัวกันนิดนึง ระวังทั้งเรื่องการซื้อขาย แล้วก็ระวังเรื่องคอมเมนต์ด้วยนะคะ